ค่ะท่านที่ต้องการที่ดินคุ้มเกล้าค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ดินแบ่งขายนะคะ ยกแปลงหกไร่ค่ะ ติดกับถนนสาธารณะแบบนี้เลยนะคะ ตารางวาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ เนี่ยค่ะ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ จะเป็นหลักเขตนะคะ ลึกเข้าไป หน้ากว้างข้างหน้า สิบ เมตรนะคะ ตอนนี้ก็คือปลูกกล้วยไว้ค่ะ ถ้าปรับแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาสร้างบ้านเป็นหลังๆ ผังที่ดินนะคะ รวมกันพี่น้องตามโฉนดที่อุ๊ขึ้นให้เลยนะคะ ขายแบบถูกๆเลยนะ ยกแปลงไร่ละห้าล้านเองนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าด้านหน้าค่ะ ติดกับถนนสี่เลนนะคะ ตรงข้ามบ้านเจ้าพระยาค่ะ นี่อันนี้เข้าไปนะคะ ตามผังที่อุ๊ขึ้นให้เลยนะคะ ที่ดินของเราก็คือจะอยู่ด้านหลังของถนนเส้นนี้นะคะ ซึ่งเข้าไปข้างในก็จะเป็นป่าผือแบบนี้แหละ นะคะ แล้วก็ จะไปทะลุนะคะ อีกซอยก็คือซอย คุ้มเกล้าสามสิบแปดมากเลยนะ ยกแปลงเพียง ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ก็จะมีรีสอร์ทเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องพัก ขึ้นเต็มเลยนะคะ หมู่บ้านค่ะ จะพาเข้าไปดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นเพื่อนบ้านไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะ ใกล้สุดก็คือจะเป็นวัดบึงบัวนะคะ ตรงนี้
เนี่ยที่เรามันจะอ้อมอย่างเงี้ยไม่รู้ ของเรามันอยู่โซนกลางนะถ้ามาทำอย่างแจ๋วเลย
ค่ะ
โซนกลางตรงนั้นแล้วเขาจะอ้อมมาแบบเนี้ย
อันนี้เป็นทางส่วนบุคคลใช่ไหมคะเนี่ย ที่ส่วนบุคคล
เนี่ยหอรีเวอร์
อ๋อ
ติดที่เราอ่ะ นี่ติดรีเวอร์เขาเพิ่งสร้างเสร็จเพิ่งสร้างเสร็จ คนรีเวอร์มันอยู่เต็ม
คนมาอยู่เต็มไปหมดเลย
ใกล้ตรงนี้ก็จะเป็นหอพักของพนักงานยูนิลิเวอร์เนาะ อันนี้บ้านใครเนี่ย
บ้านของ ร้านเลน
อันนี้ที่ดินของติดตรงนี้ใช่ไหม
กระถินที่ดินตรงนี้ใช่บ้าน
ไม่ใช่หลังนี้หลังโน้น
นู่นนู่นหลังนู้นที่เรามองเห็นน่ะนู่นหลังนู้น
อ๋อหลังโน้น ค่ะ น่าอยู่เนาะ ไม่น่าเชื่อเป็นกรุงเทพ บรรยากาศดี โห
ถ้าทิ้งไปเดินมาตรงนี้เหรอ
ค่ะอันนี้ก็พามาดูพื้นที่ข้างเคียงนะคะ ของแปลง
นี่ไง
ค่ะ
นี่ตึกรีเวอร์ทั้งนั้นเลยแต่ว่าสี่ห้าหกล็อกตรงนั้นไปข้างในโน้นอ่ะ สามสิบห้าหลัง สามสิบห้าหลัง
สองชั้นเหรอคะ
สองชั้นสามห้าหลัง
อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหอพักของบริษัทยูนิลิเวอร์เนาะทำสวยดี
อาติ๋มที่อาติ๋มตรง
เป็นหลังๆให้มีสามสิบห้าหลัง
อ๋อต่อจากหลังนี้ เขาขึ้นบ้านรีสอร์ทขึ้นบ้านหมู่บ้านเบิดแล้วหามาเห็นอย่างไม่ได้ผิดหวังเลย เรื่องเขาขึ้นน่ะ จะเป็นคือของเขาเลยอ่ะ
อืม
I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.